สวัสดีค่ะ พบกับช่องของสวนสามสีนะคะ วันนี้ก็ได้มาเคลียร์ตู้เคลียร์บ่อนะคะทำความสะอาดพื้นนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเละพอสมควรนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณน้องสาวสุดสวยนะคะ จากแดนใต้นะคะ ที่เข้ามาในสวนนะคะ แวะเวียนกันเข้ามานะคะ ติดต่อมานะคะ แล้วก็ได้ทำการ อ่า เหมาไปนะคะ อันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ เป็นบางส่วนนะคะ ที่น้องเหมาไปนะคะ ก็จะมีล็อกว่างนะคะ มีพื้นที่ว่างในสวนนะคะ อันนี้คือน้องปาล์มนะคะกำลังมาล้างทางเดินนะคะ เพราะว่าเห็นบอกบนว่าทางเดินไม่สวยนะคะกำลังทำความสะอาดล้างดินนะคะ ที่เศษดินนะคะ ที่ตกตามพื้นนะคะ บอกว่าเดินไม่สะดวกในการทำงานนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเจ้าของสวนตัวโยงนะคะ ต่อไปนะคะ ที่จะสารงานต่อไปนะคะ เป็นกำลังสำคัญของที่สวนนะคะ ก็น้องเขาเข้ามาก็ได้ทำการ เหมาไปหลายบ่อเหมือนกันนะคะ หลาย แปลงเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ว่างไปนะคะ ต้องขอขอบคุณอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้นัด อีกคนนึงนะคะ ลูกค้าอีกคนนึงเข้ามาดูนะคะ เป็น มาดูงานหัวเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าน้องก็เข้ามาเสร็จจบงานน้องแล้วก็เดี๋ยวก็จะ อัปเดตให้ดูนะคะ อันนี้ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าที่สวนนะคะก็มีมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ก็มีกระถางที่ ยกออกมาจากในตู้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเรามีต้นเล็กจำนวนเยอะนะคะ ได้ทำการผ่าชิ้นแยกหน่อไว้เยอะนะคะ อนุบาลต้นเล็กไว้เยอะมากนะคะ ก็กำลังจะเคลียร์มาลงตู้ว่างนะคะ ตู้ในว่าง ก็ หรือว่าเหลือน้อยแล้วนะคะ ที่เขาโตแข็งแรงก็จะยกออกมาตั้งเรียงไว้นอกตู้นะคะ แล้วก็จะทำการเอาต้นเล็กลงอนุบาลในบ่อนะคะ ต้นไหนแข็งแรงอะไรก็จะยกออกมาเลี้ยงนอกตู้นะคะ แต่ช่วงแรกนี้ก็จะเลี้ยงเขาในตู้ก่อนนะคะ เหมือนตู้นี้นะคะ ที่น้องปาล์มเขาลงไว้นะคะ เต็มเต็มบ่อ ก็กำลังเจริญเติบโตนะคะ น่าจะอีกประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ก็น่าจะได้ออกมาอยู่นอกตู้กันแล้วนะคะ เพราะว่า ตู้เราก็ไม่เยอะนะคะ ก็กำลังจะทำการ เพิ่มตู้เหมือนกันนะคะ ในโซนอีกตรงจุดหนึ่งในส่วนหน้าบ้านนะคะ อีกหนึ่งงานนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเรามีการปรับปรุงเพิ่มเติมแก้ไขนะคะ เราก็จะอัปเดตให้ลูกค้าดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใครสนใจนะคะ ที่จะซื้อเป็นบอลแลหรือว่างานหัวนะคะ ก็จะน้องปาล์มเขาก็จะไลฟ์สดอยู่ในกลุ่มบอนสีนะคะ ก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะถ้ายังไงก็ติดตามเฟซน้องเขาได้นะคะ ที่น้องปามี่นะคะ ก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ ไลฟ์ไลฟ์สดนี้คือไลฟ์ในกลุ่มบอนสีนะคะ แต่ที่ลงที่ลงใน YouTube นี้ก็คือว่าในช่องของสวนสามสีนี้ ก็จะเป็นการทำคลิปวิดีโอของคุณแม่นะคะ ที่ลงต่อๆกันมานะคะ แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะพาชมในสวนนะคะ เพราะว่าตอนช่วงนี้กำลังรอลูกค้าอีกรายหนึ่งอยู่นะคะ ก็ที่สวนของเราก็ไม่ใหญ่นะคะ ถ้าใครสนใจงานหัวนะคะ นานกระถางแม่พันธุ์ไซส์กัดหรือว่าเป็นไม้กระถางสี่นิ้วสิบนิ้วนะคะ หกนิ้วเรามีหมดนะคะ เรามีหมดนะคะ ก็ลองสอบถามเข้ามาดูนะคะ ว่าสายพันธุ์ที่ต้องการมีไหมนะคะ ก็ ฝากกดติดตามช่องของสวนสามสีด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากสวนใหม่สวนเล็กๆของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นงานกระถางนะคะ กระถางที่น้องเขาเท เทเอาบอนไปนะคะ ก็ประมาณสามร้อยกว่ากระถางเนี่ยค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่น้องก็เดินทางมาไกลเหมือนกันนะคะ ก็ได้งานไปเป็นที่พอใจแล้วก็เรียบร้อยไปนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากขอบคุณ สำหรับ ในส่วนของ บอนสีเราก็ยังสานต่ออยู่นะคะ ก็คุณแม่ก็ทำงานหลายอย่างนะคะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาดูนะคะ ส่วนใหญ่ในสวนช่วงนี้การจัดการการทำทุกอย่างจะเป็นหน้าที่ของน้องปาล์มนะคะ ที่เข้ามาดูแลถึงคุณแม่ไม่มา น้องปาล์มเขาก็จะเข้ามาทำความสะอาดบ่อสวนมาทำตรงโน้นตรงนี้เขาจะเข้ามาถอนหญ้านะคะ แล้วก็มาจัดระเบียบอยู่เรื่อยๆนะคะ เขาก็ทำการเปลี่ยนดินลงแปลงอะไรรอคุณแม่นะคะ เพราะคุณแม่ก็รับผิดชอบหลายอย่างนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ค้าก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ